กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ หลายท่านคงจะได้ทราบข่าวแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจากไปของอาจารย์ยอด หรืออาจารย์ปรีชาเรืองเดช ซึ่งเป็นนักเล่านิทานธรรมะ เล่าเรื่องราวชาวบ้านกฎแห่งกรรม แล้วก็เรื่องเล่าที่น่าสนุกน่าสนใจมากมายในทาง YouTube นะครับ เท่าที่ทราบข่าวตอนนี้ก็คืออาจารย์ยอดได้เสียชีวิตลงนะครับ หลังจากที่ท่านได้ใช้ชีวิตในการทำงานต่างๆ โดยเฉพาะงานการพากย์เสียง รวมถึงเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับการเล่านิทานในทาง YouTube นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีผู้ติดตามประมาณ ห้า ล้านคน แล้วก็มีคลิปวิดีโอประมาณ แปดพัน กว่าคลิป อาจารย์ยอดนี่เป็นนักเล่านิทานที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วคนที่ทำคลิปทาง YouTube เนี่ยก็มีหลากหลายคนนะครับ มีคนที่เล่าเนื้อหาต่างๆที่เรื่องเล่าของเขาเป็นเรื่องราวที่สนุกนะครับ บางคนก็มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจ บางคนก็เล่านิทานธรรมะ บางคนก็เล่าเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องของวิชาการทางศาสนาอะไรต่างๆ แต่ว่าอาจารย์ยอดนี่เป็นนักเล่านิทานที่น่าสนใจก็คือว่าท่านจะไม่ได้มีการทำเนื้อหาเกี่ยวกับการเป็นภาพประกอบ หรือว่าการลงเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงแอนิเมชันหรือว่าภาพประกอบอะไรมากมายเลยนะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็จะเล่าไปตามเนื้อหาตามสไตล์ของอาจารย์ แล้วก็หลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งส่วนมากก็เป็นนิทานธรรมะ ส่วนมากเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม แล้วก็เป็นคติสอนใจนะครับ มีนักเล่านิทานแล้วก็นักเล่าเรื่องราวทาง YouTube มากมายนะครับ ที่เป็นนักเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ ทั้งเนื้อหาธรรมะ ทั้งเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ เรื่องของตำนานต่างๆนะครับ แต่ว่าอาจารย์ยอดถือว่าเป็นนักเล่านิทานตัวยงเลยทีเดียวก็ว่าได้ แล้วก็หลายๆคนที่ทำ YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ผมตามอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆท่านด้วยกัน แล้วก็สาเหตุหนึ่งที่ผมมาทำ YouTube จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็มีสาเหตุหนึ่งนอกจากการที่มาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ ซึ่งผมเองก็สนใจมาตลอดเนี่ยนะครับ ก็ยังมีสาเหตุที่ว่าผมได้ฟังอาจารย์ยอดทาง YouTube แล้วก็เลยคิดว่าอยากจะมาทำ YouTube แล้วก็เล่าเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างอาจารย์บ้างนะครับ ก็วันนี้ได้ทราบข่าวว่าอาจารย์ได้จากไปแล้วในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ ก็มาขอทำคลิปสั้นๆนะครับ แสดงความรู้สึกอาลัย แล้วก็แสดงความเคารพในผลงานของอาจารย์ที่ได้ทำนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครที่มีความรำลึกนึกถึงของอาจารย์นะครับ รำลึกนึกถึงเรื่องราวของอาจารย์ก็ถ้าหากว่าอยู่ใกล้พื้นที่ที่จะเป็นการไปงานศพของอาจารย์ได้นะครับ ซึ่งถ้าที่ทราบเนี่ย อาจารย์ก็จะมีครอบครัวนะครับ ก็เห็นว่าจะตั้งศพที่ศาลาราชอริยคุณาทานวัดป่าประดู่นะครับ ที่จังหวัดระยอง แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่ติดตามอาจารย์นะครับ ก็ ลองไปฟังคลิปเก่าๆของอาจารย์ดูนะครับไม่ทราบว่าจะมีคนมาทำคลิปหรือว่ามาทำงานช่องของของอาจารย์เขาต่อไหมนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าใครที่ติดตามเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจทาง YouTube ของคนที่ทำคลิปเรื่องเล่าทางศาสนานิทานตำนานศาสนาธรรมะต่างๆนานานะครับก็มีอีกหลายท่านที่เราน่าจะไปติดตามกันนะครับส่วนผมเองก็ทำ YouTube มาก็เป็นเวลาไม่นานเลยนะครับแต่ว่าก็ถือได้ว่าผมเองก็มาทำ YouTube เนี่ยก็เหมือนกับติดตามอาจารย์ยอดมาทำนะครับแต่ว่าสไตล์ของผมเนี่ยก็จะเป็นสไตล์อีกแบบหนึ่งก็คือไปในเรื่องของศาสนาพุทธในแบบวิชาการมากหน่อยแต่ว่า สไตล์ของอาจารย์ยอดนี่เป็นสไตล์ที่ดีนะครับแล้วก็มีหลายคนที่ชอบฟังไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ก็ชอบฟังอาจารย์นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของอาจารย์ด้วยแล้วก็ ถ้ายังไงเนี่ยก็ขอให้บุญกุศลที่อาจารย์ได้ทำทั้งเรื่องราวเนื้อหานิทานธรรมะที่อาจารย์เล่าแล้วก็กุศลที่ได้ทำมานะครับขอให้อาจารย์ยอดได้ไป เข้าถึงสุขาวดีพุทธเกษตรหรือไปถึงพุทธเกษตรไปถึงสุคติภูมิตามสมควรแก่กุศลธรรมที่อาจารย์ยอดได้ทำมาตลอดนะครับขอแสดงความอาลัยต่ออาจารย์ยอดและขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาจารย์ยอดไว้ณที่นี้ครับสวัสดีครับ